สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่อก็จะพาทุกคนนะคะ มาเยี่ยมสวนพี่ๆเครือข่ายโคกหนองนานะคะ ที่ทำผักโรงเรือนนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงของป้าเยาวภาการทหารนะคะ ก็ปลูกผักหลากหลายชนิดนะคะ กวางตุ้งนะคะอ่าผักกาดเขียวนะคะ แบบมีกลิ่นเหมือนวาซาบิเลยนะคะ ผักกาดเขียวชนิดนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อชื่อจริงๆ คือชื่ออะไรนะคะ แต่เขาก็เรียกผักกาดเขียว ผักบุ้งจีนนะคะ คืออยู่ในระยะที่เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะป้าพาก็เอาไปขายในตลาดแสงสุขบ้าง แล้วก็ส่งกับลูกค้าประจำนะคะ ซึ่งชอบในผักอินทรีย์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่ทีเด็ดนะคะมาเยี่ยมแปลงถั่วฝักยาวในโรงเรือนนะคะ คือจะบอกว่ามันดกมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันยังยังอ่อนอยู่นะคะ นี่คือระยะที่ยังไม่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวยังเล็กอยู่นะคะ แต่ว่าดกมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ลูกมันแบบว่าย้อยลงมาเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับใครข้อเสนอแนะนะคะ ถ้าปลูกก็อย่าทำค้างสูงมากนะคะ เพราะว่าจะเก็บยากหรือว่าทำโน้มโค้งลงมาเป็นโดมเป็นอุโมงค์ก็ได้นะคะ ให้เขาย้อยลงมา อันนี้คือสูงกว่าคนเก็บก็จะลำบากนิดนึงนะคะ นี่คือแบบฝักยาวๆนะคะ นี่น่ากินไหมคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้เดี๋ยวช่อจะเด็ด <laughs> เด็ดโชว์นี่ แต่ว่าอยู่สูงขนาดช่อสูงแล้วนะ ยังต้องเขย่งเลยนะคะ ถั่วฝักยาว เดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อแปลง นี่อีกแปลงหนึ่งเป็นของพี่วิระปัจฉิมเพชรนะคะ ปลูกผักกางมุ้งแบบอินทรีย์นะคะ ผักก็จะปลอดภัยต่อผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตด้วยนะคะ คนปลูกก็ไม่ต้องรับสารพิษระหว่างการปลูกนะคะ อันนี้กรีนคอร์สพี่บอกว่ามันเลยวัยเก็บเกี่ยวแล้ว เก็บไม่ทันนะคะ มันก็จะยืดตัวแบบนี้นะ แต่ก็ยังกินได้อยู่นะคะอืมฝั่งนู้นเป็นกรีนโอ๊กนะคะ กรีนโอ๊กกับกรีนคอร์สนะคะ อันนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ รายงานตรงจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหลังสวน สวัสดีค่ะ